มาแล้วครับทุกคนสัญญาณที่ชัดที่สุดในรอบหลายปีมาแล้ว เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเจอโรมพาวเวลประธานเฟดได้ส่งสัญญาณที่ทุกคนทั่วโลกรอคอยออกมาแล้วครับ แล้วตลาดก็ตอบรับแบบบ้าระห่ำบิตคอยน์พุ่งทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ทันที นี่ไม่ใช่การซ้อมครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของ bull run รอบใหม่ที่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ใครที่กำลังรอจังหวะ ใครที่กำลังลังเล คลิปนี้ผมจะมาขยี้ให้ฟังแบบละเอียดว่าทำไมครั้งนี้มันคือของจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดคริปโตและสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเลยก็ว่าได้ นั่นคือคำพูดของชายที่ชื่อเจอโรมพาวเวลในการประชุมที่แจ็กสันโฮที่เพิ่งจะจบไป มันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังเฝ้ารอ และมันเพิ่งจะถูกวางลงไปครับ คือต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดมันอยู่ในภาวะที่แบบอึดอัดมาก เงินเฟ้อยังสูง แต่เศรษฐกิจก็เริ่มแผ่ว นักลงทุนไม่รู้จะไปทางไหน จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเพื่อสู้เงินเฟ้อ หรือจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ทุกคนต่างจ้องไปที่ปากของพาวเวลคนเดียวว่าเฟดจะเลือกทางไหน ข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาก็สับสน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จี ดี พี สหรัฐในครึ่งปีแรกโตแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ชะลอตัวลงชัดเจนจากปีก่อนที่โต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขจ้างงานล่าสุดก็ออกมาแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่ง พลาดเป้าไปไกลมาก ตลาดมันเหมือนรถที่น้ำมันใกล้จะหมด แต่คนขับยังไม่ยอมตัดสินใจว่าจะเลี้ยวเข้าปั๊มไหนดี พวกเรานักลงทุนก็เหมือนคนที่นั่งอยู่ในรถแล้วใจคอไม่ดีเลยถูกไหมครับ แต่แล้วครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่แจ็คสันโฮครับ พาวเวลก็พูดประโยคสำคัญออกมา เขาบอกว่าความเสี่ยงต่อการจ้างงานเริ่มมีมากขึ้น และอาจถึงเวลาที่ต้องปรับจุดยืนนโยบายของเรา โอ้โห แค่คำนี้คำเดียวครับ ตลาดตีความทันทีว่านี่คือการส่งซิกที่ชัดเจนที่สุดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ตลาดฟิวเจอร์สพุ่งทันทีครับ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ชี้ว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมเดือนกันยายน พุ่งจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเป็น แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ทันที แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เงินดอลลาร์ที่เคยแข็งค่ามาตลอดอ่อนยวบทันที ดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในคืนเดียว พอเงินดอลลาร์อ่อนค่า สินทรัพย์อื่น ๆ ที่ซื้อขายด้วยดอลลาร์มันก็เหมือนติดเทอร์โบสิครับ ตลาดหุ้นอเมริกาดาวโจนส์พุ่งไป แปดร้อยแปดสิบ จุดทำ all time high ใหม่แล้ว ทองคำที่คนไทยชอบนักชอบหนาพุ่งไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ทะลุไป สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว และพระเอกของเราครับบิตคอยน์จากที่วิ่งเอื่อยๆอยู่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ พุ่งพรวดเดียวเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปยืนเหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์อย่างสง่างาม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า risk on ของจริงครับ คือภาวะที่นักลงทุนกล้าที่จะเอาเงินไปเสี่ยงในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง เพราะมองว่ายุคเงินฝืดกำลังจะจบลง และยุคเงินหาง่ายกำลังจะกลับมา ยังไม่พอครับ ไม่ใช่แค่ Bitcoin ที่มา Ethereum พี่รองของเราก็ไม่น้อยหน้า เพิ่งจะทำ all time high ใหม่สดๆ ร้อนๆ ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ แถมปีนี้ยังให้ผลตอบแทนดีกว่า Bitcoin อีกนะ Ethereum บวกไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน btc บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แสดงให้เห็นว่าเงินมันไหลเข้าทางตลาดไม่ได้มาแค่เหรียญเดียว แล้วทำไม eth ถึงมาแรงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะข่าวดีเรื่องกฎหมาย Genius Act ในสหรัฐครับ ที่จะออกมาชัดเจนเรื่อง Stable Coin ซึ่งส่วนใหญ่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Stable Coin ทั้งหมด มันอยู่บนเครือข่าย Ethereum พอภาครัฐให้ความชัดเจน สถาบันการเงินใหญ่ๆ ก็พร้อมที่จะเข้ามาเล่นในตลาดนี้มากขึ้น มันคือการปลดล็อกครั้งสำคัญเลย แล้วพวกกูรูพวกยักษ์ใหญ่ของโลกเขามองเรื่องนี้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับ คนแรกเลยไมเคิลเซลเลอร์แห่ง MicroStrategy เจ้าพ่อบิตคอยตัวจริง เขาไม่ได้มองแค่การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ครับ เขามองไปอีก ยี่สิบเอ็ด ปีข้างหน้าเลย เขาบอกว่าบิตคอยมีโอกาสไปถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ครับ ฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ หมื่นเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่านี่คือการปฏิวัติทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์ อีกคนแคที่วูดจาก ARK Invest ไอดอลของนักลงทุนสาย tech ทั่วโลก เธอก็มองบวกสุดๆ บอกว่าภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีกแค่ ห้า ปีข้างหน้านี้นะ บิตคอยมีโอกาสไปถึงสองล้านสี่แสนดอลลาร์ นี่คือการมองว่าเงินจากสถาบันทั่วโลกจะไหลเข้ามาในบิตคอยอย่างมหาศาล เอาที่ใกล้กว่านั้นไหมครับ ธนาคารระดับโลกอย่าง เจ พี Morgan เพิ่งออกบทวิเคราะห์มาเลย บอกว่าตอนนี้นักลงทุนมองว่าบิตคอยเหนือกว่าทองคำไปแล้วในการเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อ เขาใช้คำว่า Bitcoin is now gaining the upper hand หรือ Bitcoin กำลังเป็นต่อ เขาให้ข้อมูลมาเลยว่าแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทองคำราคาลงไป แปดเปอร์เซ็นต์แต่ Bitcoin บวกสวนขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์และล่าสุดครับ Standard Chartered ธนาคารยักษ์ใหญ่จากอังกฤษ เพิ่งปรับเป้าหมายราคา Ethereum ขึ้นเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ภายในปีนี้ และมองว่าปีหน้าอาจจะได้เห็น หมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยครับ นี่คือมุมมองของสถาบันการเงินระดับโลกนะครับ เขาไม่ได้พูดเล่น ๆ
ทีนี้หลายคนที่เป็นแฟนคลับทองคำอาจจะยังลังเล ผมเข้าใจได้ครับ ทองคำมันจับต้องได้อยู่คู่โลกมาเป็นพันปี แต่ผมอยากให้ดูข้อมูลตรงนี้ครับ ในยุคที่เงินมันเฟ้อหนักๆ ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ราคาทองคำขึ้นไป สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอดแล้วใช่ไหมครับ แต่ในวิกฤตเงินเฟ้อรอบล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ บิตคอยให้ผลตอบแทนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะน้อยกว่าแต่บิตคอยเพิ่งเกิดมาแค่ สิบ กว่าปีนะครับ ตอนนี้อัตราส่วนราคาบิตคอยต่อทองคำหรือ Bitcoin to Gold Ratio มันพุ่งไปทำสถิติใหม่ที่ สี่สิบ แล้ว หมายความว่า Bitcoin หนึ่งเหรียญสามารถแลกทองคำได้ สี่สิบ ออนซ์ และนักวิเคราะห์มองว่ามันจะไปถึง แปดสิบเก้า ได้ไม่ยาก นี่คือการเปลี่ยนผ่านของสินทรัพย์รักษามูลค่า จากโลกเก่าสู่โลกใหม่ สู่ทองคำดิจิทัลอย่างแท้จริงครับ และถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่เฟดทำนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน หรือที่เรียกว่า คิว อี ปั๊มเงินเข้าระบบ บิตคอยจะเกิด bull run ครั้งใหญ่เสมอ รอบปี สองพัน ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราเห็นบิตคอยน์พุ่งจากหลักหมื่นไป สอง ล้านบาท ก็เกิดขึ้นพร้อมกับที่เฟดอัดฉีดเงินมหาศาลเข้าระบบเพื่อสู้กับวิกฤตโควิด ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยอีกครั้งครับ แต่ครั้งนี้มันจะใหญ่กว่าเดิมเพราะว่ามีผู้เล่นสถาบัน มี อี ที เอฟ มีกฎหมายที่ชัดเจนเข้ามารองรับแล้ว เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเงิน การที่ประธานธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกต้องยอมกลับลำและส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย มันคือการยอมรับว่าระบบการเงินแบบเดิมกำลังมีปัญหา และมันคือการเปิดตูให้สินทรัพย์ทางเลือกอย่างบิตคอยน์ได้ฉายแสงออกมาอย่างเต็มที่ เงินที่กำลังจะถูกพิมพ์ออกมาอีกมหาศาล มันต้องหาที่ไปครับ และที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด มีจำกัดและไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของใครก็คือบิตคอยน์นี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อสรุปทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ สัญญาณมาแล้ว เจอโรมพาวเวล ประธานเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยชัดเจนที่สุดในรอบหลายปีในการประชุมที่แจ็กสันโฮล ตลาดขานรับ ตลาดหุ้นทำ new high ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงหนัก ทองคำพุ่ง และพระเอกของเราบิตคอยน์พุ่งทะยานเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ส่วน ethereum ก็ทำ all time high ใหม่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ทำไมถึงพุ่ง เพราะการลดดอกเบี้ยจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง เงินจะไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยมาสู่สินทรัพย์เสี่ยง อย่างหุ้นและคริปโตเพื่อหาผลตอบแทนที่สูงกว่า กูรูและสถาบันมองบวก ไมเคิลเซลเลอร์มองยาวถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ แคที่วูดมอง สองจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ ส่วน เจ พี Morgan บอกว่า Bitcoin ชนะทองคำไปแล้วและ Standard Chartered ก็เพิ่งอัพเป้า eth เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ ประวัติศาสตร์บอกเราว่าทุกครั้งที่เฟดใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย หรือที่เรียกว่า คิว อี มันคือจุดเริ่มต้นของ Bitcoin Bull Run รอบใหม่เสมอ และครั้งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งครับ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่เราจะได้เห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวบิตคอยน์ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ